โยโยโยบ่ายสองตรงเจอกับคลึงเน้นทีมเดียวสวัสดีแฟนคลึงลูกหนังทุกช่องทางเจอและอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจทีมงานนะครับ ก่อนอื่นฝากผลิตภัณฑ์ KLN Sport นะครับแล้วก็เข้าร่วมกลุ่มลูกหนังได้ที่ @mvp สามสาม ครับเอามาถึงค่ำคืนวันพุธกลางสัปดาห์ครับคลึงเน้นทีมเดียววิเจเลือกเกมเวลาตีสองตรงฟุตบอลลีกของนอร์เวย์นะครับโบโดกลิมแชมป์เก่าจะเปิดบ้านเจอกับไวกิ้งจ่าฝูงนะครับโบโดกลิม สิบสาม แต้มเพราะว่าแข่งน้อยด้วยครับชนะ สี่ เสมอ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง เพิ่งเล่นมา หก เกมเกมล่าสุดเปิดบ้านถล่มโรเซนบอร์กมา สี่ต่อศูนย์ นะครับเยเทียวคนุเซนกุนซือครับก็มีอเลซามีคุมเกมรับตรงกลางมีอุริกซานเชสพัทริกเบิร์กนะครับแนวรุกก็โอเล่บลอมเบิร์กยานฮอสข้างหน้าเป็นคาสเปอร์ฮอกกองหน้าตัวเก่งเจอ
โยโยโย่เจ็ดฝากผลิตภัณฑ์ KLN Sport ผลิตภัณฑ์ที่ดูแลสำหรับผู้ชายจุดซ่อนเร้นนะครับอันนี้มีโปรโมชั่นซื้อ สองแถม หนึ่ง ไปคลิกตามตะกร้าที่ปักหมุดด้านล่างนี้เลยครับ
กับไวกิ้ง ยี่สิบ แต้มจากการชนะ หก เสมอ สอง แพ้ หนึ่ง เกมล่าสุดเปิดบ้านชนะสามเดดยอดมา สามหนึ่ง นะครับมอร์เทนยานเซ่นครับมีเฮนริกฟาชเนอร์คุมเกมรับตรงกลางมียาขอบฮานเซนกับโจเบลนะครับแนวรุกก็ซานเดอร์สเวนเซนเอ็ดวินอูสโบกองหน้าปีเตอร์คริสเตนเซนนะครับเจอกันฤดูกาลที่แล้วเนี่ยโบโดกริมเปิดบ้านชนะ หนึ่งศูนย์ บ้านไวกิ้งจบ หนึ่งหนึ่ง ก่อนเกมโบโดกริมเป็นต่อนะครับโบโดกริมเนี่ยแข่งน้อยกว่าทีมอื่นเพราะว่ามีโปรแกรมเล่นในยูโรปาลีกนะครับก็เลยทำให้ต้องแม่ขยับโปรแกรมลีกไปก็หวังที่จะกลับมาแม่ไล่ล่าตำแหน่งจ่าฝูงนะครับดูแล้วนี่เป็นโอกาสที่ดีครับโบโดกริมเล่นในบ้านด้วยตัวผู้เล่นอยู่ครบครับวัดใจโบโดกริมครับพี่เจนมองว่ามีโอกาสสูงจะเปิดบ้านเบียดชนะอย่างน้อยหนึ่งประตูเก็บสามแต้มนะครับให้เชียร์โบโดกริมเป็นคลึงเน้นทีมเดียวประจำค่ำคืนวันนี้ครับขอทุกคนโชคดีครับ บ๊ายบาย